สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนช่างกุญแจนะครับนี่จาก Pollert ก็วันนี้ก็จะมาสาธิตวิดีโอดีๆนะครับของ เครื่อง Autel ไอ เอ็ม หกศูนย์แปด ตัวนี้เป็นกรณีดอกหายหมดในรถ กำลังยอดฮิตเลยครับ Toyota SIENTA ตัวนี้เป็น SIENTA กดปุ่ม Start นะครับเป็นประตูสไลด์รถปีประมาณปลายปี สองพันสิบหก นะครับ ตัวนี้ดอกหายหมดนะครับสังเกตเรากด on ไม่ได้ นะครับตอนนี้ on ไม่ได้ เครื่องแจ้งว่ากุญแจไม่มีนะครับ เราจะทำการ ใช้เครื่อง ไอ เอ็ม หกศูนย์แปด หา อ่าน อี พอม ไฟล์ แล้วก็โปรแกรม Emulator นะครับ อันดับแรกเราก็เปิดเครื่องนะครับต่อ วี ซี ไอ นะครับตัวนี้เป็น Keyless นะครับ กับเครื่อง ไอ เอ็ม หกศูนย์แปด เลือก Toyota ก็เลือกเป็น Manual Selection นะครับ ตัวนี้ก็เลือกเป็นอื่นๆ ตัวนี้เราก็เลือกตัว SIENTA นะครับตัว SIENTA ตัวนี้ก็ จะมีในเมนูตรงนี้ตรงนี้มี SIENTA สองตัวเป็น เอช วี เอช วี นี่เป็นไฮบริดตัวนี้ไม่ไม่ใช่ไฮบริดนะครับเป็น SIENTA ธรรมดา เลือกเป็น Smart Keyless System ตัวนี้เนื่องจากเราไม่มีดอกเรา add ไม่ได้เราก็เลยต้อง Backup Emulator อ่า Immobilizer Data นะครับ เราทำการ Backup นะฮะ This function จะ backup EPROM data จาก Smart Box นะครับ แล้วก็ทำการสร้าง emulator ในการทำ start นะครับ ตัวนี้เราต่อตัว emulator ไว้นะครับ ก็กดโอเค คือทำการตัวเครื่องเองต้องต่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ ต้องทำการต่อ Wi-Fi นะครับ ต่อ Wi-Fi กับตัว เครื่องนี้นะครับ ถ้าเอาไปนอกสถานที่อาจจะต้องต่อ Hotspot นะครับ โอเค เครื่องจะทำการ Backup ไอตัว EPROM Data เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็เซฟนะครับ เราก็เซฟเป็น วันนี้เซฟเป็นชื่อนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า SIENTA แล้วกันนะครับ SIENTA ตัวตัวนี้เป็น Toyota SIENTA กด confirm นะครับ Backup Success นะครับ กดโอเค ต่อไปเราก็ generate ตัว simulate simulator นะครับ แล้วก็เครื่องบอกให้เลือกไฟล์ที่เรา backup ไว้ก็กดโอเค เมื่อกี้เราเซฟไฟล์ไว้เป็น SIENTA ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น SIENTA ที่เราเซฟไว้ก็กด เครื่องแจ้งว่าไฟล์ที่เราเลือกถูกต้องไหมกดโอเค เครื่องจะทำการ generate ตัว emulator เครื่องแจ้งว่าเป็นตัว type เอส แอล เค สาม นะครับ ตัว emulator นี้สามารถจะมีตัวเดียวเลย สามารถจะใช้ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ในประเภทของ emulator ต่างๆ เครื่องแจ้งให้เรา connect ไอตัว เอ พี บี หนึ่งหนึ่งสอง key simulator นะครับ เราก็ทำการเสียบสายนะครับ ตัวนี้ต้องเสียบสายตลอดเวลานะครับ หลังถ้าเราดึงออกเนี่ยความจำข้างในมันก็จะหายไป ก็กดโอเค เครื่องบอกว่าซอฟต์แวร์เป็นเวอร์ชันนี้นะครับ กดโอเค เครื่องบอก simulator key นี้ generate successful นะครับ บอกให้ทำการ turn on แล้วลอง start ดูนะครับ ก็หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ปกติเราจะกด start ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราเราจะ start ก็ทำการเอาตัวนี้ไปแนบข้างปุ่มนะครับ สังเกต steering lock วิ่งนะครับ เหยียบเบรกแล้วกด start ได้เลย เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ start ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ทำตัวเหมือนเป็นตัวสำหรับใช้ start ฉุกเฉิน ถ้าเราต้องการดอกเพิ่มแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวนำในการ add ดอกเพิ่มได้นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับใน Toyota Push Start ใน Toyota SIENTA นะครับ ปี สองพันสิบหก ไปปลายปีนะครับ ตัวนี้สามารถจะสร้าง simulator ด้วยตัวเครื่อง ไอ เอ็ม หกศูนย์แปด หลังจากสร้างตัวนี้แล้วเราก็ไป add กุญแจได้ตามปกตินะครับ เราสามารถจะมาเข้าเมนูตัวนี้ add smart key ได้นะครับ เราสามารถจะสร้างเมนูแล้วก็ add smart key เพิ่มเข้าไปได้โดย โดยโดยใช้ตัว simulator เป็นตัวนำนะครับ ก็จบขั้นตอนนะครับในการทำกรณีดอกหายหมดในรถ Toyota SIENTA สองพันสิบหก ด้วยเครื่อง ไอ เอ็ม หกศูนย์แปด นะครับ สุดยอดมากๆนะครับ สวัสดีครับ